วันที่โลกกำลังจะถึงจุดอวสานใกล้เข้ามาแล้วจริงๆหรือ วันสิ้นโลกหมายถึงยุคสุดท้ายที่พระเยซูจะเสด็จกลับมายังโลกครั้งที่สอง สาวกของพระเยซูถามพระองค์ว่า อะไรจะเป็นหมายสำคัญ หรือสัญญาณที่บ่งบอกว่าวันสิ้นสุดของโลกจะมาถึง ขอโปรดให้พวกข้าพระองค์ทราบว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ และอะไรเป็นหมายสำคัญว่าพระองค์จะเสด็จมาและยุคเก่าจะสิ้นสุดลง ข้อสรุปสัญญาณเตือนที่บอกว่าวันสิ้นสุดของโลกที่จะมาถึงตามนี้ 1. ชนชาติยิวหรืออิสราเอลจะกลับมารวมกันเป็นประเทศอีกครั้ง เมื่อ 586 ปีก่อนพระเยซูจะเสด็จลงมาเกิดนั้น ชนชาติยิวหลงลืมพระเจ้า และพระองค์ได้อนุญาตให้อาณาจักรบาบิโลนซึ่งรุ่งเรืองมากในสมัยนั้น ยกทัพมาโจมตีกรุงเยรูซาเล็ม และจับพวกเขาไปเป็นเชลย ในยุคต่อๆมา ชาวยิวจึงแตกกระจัดกระจายไปตั้งถิ่นฐานอยู่ทั่วโลก และเมื่อ 2,000 ปีก่อน พระเยซูได้ตรัสไว้ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่อิสราเอลกลับมาตั้งประเทศได้อีกครั้ง จะไม่มีใครสามารถทำลายพวกเขาได้อีก และเมื่อท่านเห็นเช่นนั้นเป็นสัญญาณหนึ่งที่บ่งบอกว่า ใกล้วันที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 1948 อิสราเอลได้กลับมาเป็นประเทศอีกครั้ง โดยมีประชากรไม่ถึง 1 ล้านคน ในเดือนมิถุนายน 1967 อาหรับ 5 ประเทศ ซึ่งมีประชากรกว่า 200 ล้านคน ได้รวมตัวกันทำสงครามกับอิสราเอล ซึ่งมีประชากรไม่ถึง 1 ล้านคนเป็นเวลา 7 วัน ผลปรากฏว่าอิสราเอลขยี้อาหรับจนสิ้นฤทธิ์ 2. มีคนอ้างตัวว่า ฉันคือพระเยซู เช่น จิมโจนส์ เดวิดโคเรส และอีกหลายคน 3. เกิดสงครามและข่าวลือเรื่องสงคราม ก่อนวันที่พระเยซูจะเสด็จกลับมา ประเทศต่างๆในโลกจะมีการแย่งชิงอำนาจและความเป็นใหญ่ โดยการทำสงครามกัน จะมีการเกลียดชังและเอาเปรียบกันซึ่งนำไปสู่การสู้รบที่รุนแรง นับแต่วันที่พระเจ้าสร้างโลกใบนี้มา ไม่มีสงครามใดจะใหญ่โตเลยจนกระทั่ง ศตวรรษที่ 20 ก็ได้อุบัติสงครามโลกครั้งที่ 1 และสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้ปะทุขึ้น มีคนเสียชีวิตมากกว่า 29 ล้านคน สงครามเกาหลีและสงครามเวียดนามได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากกว่า 10 ล้านคน ปัจจุบันมีการสู้รบกันประปรายในประเทศต่างๆทั่วโลกไม่น้อยกว่า 20 สงครามในทุกๆวัน 4. เกิดแผ่นดินไหวในที่ต่างๆทั่วโลก พระคัมภีร์ทำนายไว้ว่าจะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ทั่วโลก ซึ่งจะฆ่าชีวิตคนเป็นแสนๆเลยทีเดียว ปี 1000 ถึง 1008 เกิดแผ่นดินไหว 21 ครั้ง ปี 1800 ถึง 1900 เกิดแผ่นดินไหว 18 ครั้ง ปี 1900 ถึง 1950 มีแผ่นดินไหว 33 ครั้ง ปี 1950 ถึง 1990 มีแผ่นดินไหว 93 ครั้ง ปี 1990 ถึง 1999 เกิดแผ่นดินไหว 103 ครั้ง 5. เกิดการกันดารอาหาร ในปี 1999 ประชากรโลกมี 6,000 ล้านคน นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าอีก 50 ปีข้างหน้า น้ำมันเชื้อเพลิงจะหมดไปจากโลกนี้ และทุกวันนี้ประเทศเอธิโอเปียมีคนเสียชีวิตเพราะขาดอาหารวันละ 3,000 คน 6. เกิดการสอนเรื่องพระเจ้าแบบผิดเพี้ยนไป พวกเขาอาจจะล่อลวงให้ผู้เชื่อและติดตามคำสอนที่เขาคิดขึ้นมาเอง 7. เกิดโรคระบาดและโรคร้ายที่รุนแรงขึ้น ปัจจุบันโรคเอดส์ โรคอีโบลา โรคฝีดาษลิง ล้วนแต่เป็นโรคที่ยังไม่มียารักษาให้หายได้ และโรคใหม่ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้คือโควิด -19 8. ความรู้ของมนุษย์จะทวีมากขึ้น มนุษย์ในปัจจุบันไม่เพียงรู้วิธีที่จะเดินทางข้ามทวีปได้ แต่เรารู้แล้วว่าเราสามารถออกไปนอกโลกได้อย่างไร 9. ความบาปจะทวีความรุนแรงมากขึ้น การล่วงประเวณี การกระทำผิดเรื่องเพศ การฆ่ากัน การทะเลาะวิวาท กลายเป็นเรื่องธรรมดาในสังคม ตามข่าวเราจะเห็นการเข่นฆ่าที่โหดร้ายและรุนแรงมากมายเรื่อยๆ จนเราต้องสงสัยว่าสิ่งนี้เกิดจากการกระทำของมนุษย์ที่มีต่อมนุษย์ด้วยกันจริงๆหรือ 10. เรื่องการไถ่บาปของพระเยซูจะถูกประกาศออกไปทั่วโลก หลังจากคำทำนายทั้ง10ประการได้สำเร็จแล้ว วันนั้นโลกของเราใบนี้จะต้องถูกเผาผลาญด้วยไฟบรรลัยกัลป์ และหลังจากนั้นดวงตาทุกคู่ของมนุษย์จะได้เห็นการพิพากษาอันเที่ยงธรรมของพระเยซูคริสต์ วันสิ้นโลกจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ พระเยซูบอกว่าจะไม่มีใครรู้ แต่ไม่มีใครรู้เรื่องวันหรือเวลาแม้แต่บรรดาทูตแห่งฟ้าสวรรค์หรือพระบุตร มีแต่พระบิดาองค์เดียว แต่สิ่งที่รู้ได้เลยตอนนี้คือ พระเยซูคือทางเดียวที่จะช่วยคุณให้รอดจากการถูกพิพากษาในวันที่พระองค์กลับมาอีกครั้งได้ ถ้าคุณอยากรู้จักชีวิตของพระเยซูมากขึ้น คุณสามารถทักแชทเข้ามาพูดคุยกับเรา และติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจของเราได้